กรณีเรื่องซีดีปลอมซีดีเถื่อนที่บ้านพิษณุโลก แล้วก็มีรูปคุณชวนอยู่ที่นี่ แต่ซุ้มเสียงบอกว่าชายชวนไม่คบโจรและซุ้มเสียงหนังสือพิมพ์ทั้งหลายที่ลง เช่นหนังสือพิมพ์มติชนก็ลงว่า ชวนร้อนพิษซีดีปลอมไล่คนขับรถห้ามเสอามติดตาม และขณะเดียวกันหนังสือพิมพ์ฉบับอื่นนะครับซุ้มเสียงคล้ายๆกันเช่นไทยโพสต์บอกบริวารชวนเป็นพิษสั่งสอบพร้อมไล่คนรถออกจากบ้านพิษ อีกฉบับหนึ่งคล้ายๆกันซุ้มเสียงก็คือไทยรัฐบอกว่าซีดีเถื่อนพ่นพิษชวนเดือดเฉดหัวเสอามอย่างนี้เป็นต้น ผมถามว่าถ้าเกิดภาพคนนี้ไม่ใช่ชวนหลีกภัย แต่เป็นพลเอกชวลิตหรือเป็นคุณบรรหาร หรือเป็น คุณเฉลิม ผมถามว่าวิธีพาดหัวจะเปลี่ยนไปไหมจากเรื่องเดียวกัน
คงจะดูเดือดนะฮะในลักษณะที่พยายามแบบที่ว่าฟันให้ตายคาเขียงไปเลยทำนองนั้น
ทำไมอ่ะ
อันนี้ก็เกิดจากเขาเรียกว่า preconception ภาษาอังกฤษภาษาไทยก็คือไอ้ภาพที่ถูกโปรแกรมไว้ในสมอง จะโดยอะไรก็แล้วแต่นะฮะซึ่งภาพนั้นอาจจะถูกจะผิดก็แล้วแต่นะฮะมันเป็นไม่ได้ผิดเป็นภาพที่ผิด ก็เหมือนอย่างภาพที่เรากลัวผีในความมืดเนี่ยมันไม่มีผีแต่เราถูกสอนในเล็กๆก็ไม่ผี แล้วก็มีความกลัวผีอันนั้นนะฮะเพราะนั้น
แสดงว่าอาจารย์ก็ห้ามไม่ให้สื่อนั้นศึกษาภูมิหลังของคนหรือประวัติศาสตร์เลยหรือเปล่า
ไม่ใช่ฮะคือถ้าหากว่าสื่อมีปัญหาที่ว่ามาเนี่ยภาพที่ว่าทั้งหมดที่โปรแกรมในสมองเนี่ยเป็นภาพซึ่งมันผิดตั้งแต่ต้น
ขึ้นอยู่กับสื่ออะไรอีก ถ้าหนังสือพิมพ์ก็ขึ้นอยู่ฉบับไหนอีก คงไม่เหมือนกันทุกฉบับ
ครับ
อย่างกรณีที่ภาพที่อาจารย์ยกขึ้นมานี่นะฮะ
ครับ
ก็ต้องดูว่าหนังสือพิมพ์ฉบับไหน ซึ่งต้องลงหัวข่าวไม่เหมือนกันแน่นอน
ครับ
ขึ้นอยู่กับว่าเขา มีอคติหรือชอบพอกับใครบ้างหรือไม่อย่างไร
ครับอาจารย์เกษมครับภูมิหลังที่สื่อมวลชนทราบแต่ละคน มีอิทธิพลไหมครับต่อการตีความข่าวหรือพาดหัวข่าวหรือดูประเด็นข่าว
คือไอ้นี้มันไม่ใช่แต่ภูมิหลังนะครับคือผมดูว่ามันรู้สึกว่ามันเป็นไปในรูปที่ว่า ผมก็ไม่อยากใช้คำว่าพิพากษา คือสื่อ มีภาพในสมองแล้ว ว่าอันนี้เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็มาเป็นอย่างนั้นก็ต้องจัดอะไรทุกอย่างให้เข้าในบรรทัดฐานของตัวเองนี่อาจจะเหมือนอย่างที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นี้เอง
หมายความว่ามีภาพว่าคุณชวนนั้นซื่อสัตย์เพราะฉะนั้นเมื่อมีเรื่องเกิดขึ้นคิดว่าคุณชวนไม่รู้เรื่อง
ครับ แต่ถ้าว่าผมพูดเป็นธรรมแก่สื่อหน่อยนะครับ
ครับ
อาจารย์ถามว่าคุณชวนนะครับแล้วถ้าเป็นพลเอกชวลิตนะครับ
คุณบรรหาร
คุณบรรหาร
หรือคุณเฉลิมครับ
ถ้าเวลานี้เนี่ยคุณบรรหารคุณชวลิตไม่เข้ามาหรอกครับแต่ถ้าสมัยที่คุณชวลิตเป็นนายกถ้ามีเกิดกรณีอย่างนี้ก็อาจจะโดนอย่างนี้เหมือนกันนะ
ครับ
นี่กาแฟนะครับต้องถือเป็นธรรมนะ
อาจจะโดนอย่างนี้แปลว่าอะไร
ไม่ใช่นะอาจารย์ฮะ ที่ว่าโดนหมายความว่าอ่อนอย่างนี้หรือว่าจะแรงกว่านี้
ก็อาจจะแรงนิดหน่อยไงแต่ว่าอาจจะถูกเป็นเป้าในฐานะเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
หรือว่าคุณบรรหาร เป็นสมัยเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วมีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นก็อาจจะโดนจะเบาหรือจะหนักก็โดน
แต่ฟังดูอาจารย์ลิขิตมองว่าถ้าไม่ใช่คุณชวนเนี่ยเรื่องเดียวกันเป๊ะเลยที่เกิดขึ้นเรื่องซีดีเรื่องอะไรต่ออะไรกับคนขับรถ คงจะโดนมากกว่านี้
อ๋อเนี่ยไป มองในแง่ที่ว่ารูปร่างหน้าตาคุณชวนมี stereotype เป็นรูปเป็นภาพออกมาในสมองเป็นในรูปที่ว่าเป็นคนซื่อสัตย์แล้วมันหักมุม
ครับ
มีกรณีอย่างนี้มาเกิดขึ้นในบ้านพิษณุโลกซึ่งเป็นทำเนียบของนายกรัฐมนตรี
ครับ
มันก็อาจจะเป็นได้แต่ถ้าผมดูแล้วรู้สึกว่า
อาจารย์ลิขิตบอกถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยถูกเหยียบจมไปเรียบร้อยแล้วถ้าฟังดูเมื่อกี้นี้อาจารย์เห็นด้วยอาจารย์ลิขิตไหมครับ
สำหรับ ฉบับนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่หลายฉบับเนี่ยผมแน่ใจ
ครับมีหลายฉบับเมื่อกี้นี้ผมหยิบขึ้นมา
ผมแน่ใจว่าจะต้องพูดลักษณะที่รุนแรงและเข้มข้น
ครับครับ
ผมว่ามันก็คงจะโดนคล้ายๆกันนะครับเพราะอยากเป็นนายกนี่ พอเป็นนายก
ไม่ใช่นะเพราะว่าอาจารย์ประเด็นของอาจารย์ไม่นั่นนะประเด็นคือเรื่อง กรณีเดียวกันเนี่ยแต่ถ้าต่างบุคคลเนี่ยต่างบุคคลในวิธีการใส่ความเข้มข้นของความที่ว่าในทางลบเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
ก็กรณีเดียวกันนะกรณีเดียวกัน
อาจารย์บอกว่ากรณีนั้นต้องคนคนนั้นอยู่ในตำแหน่งหรือไม่
ต้องอยู่ในตำแหน่งอยู่ในตำแหน่ง
อีกส่วน หรือไม่อีกส่วนหนึ่งเหมือนกัน
ครับ